สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามตีวารีครับ
ผมครูเพ็งชาติพรหมาพันธ์ครับ
เรามาพบกันในหัวข้อ สองจุดสอง นะครับ สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กจากเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านครับ นะอันนี้คือหัวข้อนี้นะครับจุดประสงค์ของการเรียนรู้คืออะไรเรามาดูครับ จุดประสงค์ก็คืออธิบายนะครับสนามแม่เหล็กนะครับที่เกิดจากกระแสไฟฟ้า ใน ลวดตัวนำนะครับก็จะมีกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำแล้วมีสนามแม่เหล็กเข้ามาเกี่ยวข้องนะมาดูนะครับว่าเรื่องราวสนุกสนานอย่างไรนะครับ
อยากให้อาจารย์รีวิว ทบทวนความรู้เรื่องสนามแม่เหล็กนิดนึงอะครับ
ได้ครับนะก็คืออันนี้คือ นักเรียนน่าจะมีความรู้ดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ประถม
ครับ
นะแม่เหล็กเนี่ยเราเรียนรู้สัมผัสมาตั้งแต่ประถมนะครับ ก็คือตัวแม่เหล็กนะมันจะทำให้เกิดแรงแม่เหล็กนะครับเราเรียกว่า magnetic force นะครับ แรงกำเนิดก็คือเป็นแม่เหล็กธรรมชาติก็คือ magnet นะฮะ โดยแม่เหล็กตัวนี้มันจะมีสนามนะครับดูอย่างอันนี้ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับมีขั้วเหนือขั้วใต้นะครับขั้วเหนือก็คือสีแดงขั้วใต้ก็คือสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้เราจะวัดสนามยังไงก็คือดูที่ตัววัดก็คือเข็มทิศเนี่ยครับ เข็มทิศดั้งเดิมเนี่ยชี้ไปทางเดียวกันสองอันนี้นะครับก็คือเข็มทิศสองอันนี้นะครับชี้ไปทางเดียวกันก็คือในแนวเดิมของมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่พอเอาแม่เหล็กเข้านะฮะ อันนี้คือมันส่งสนามไม่ได้สัมผัสนะครับ ไม่ได้ไม่ได้สัมผัสแต่ว่ามีสนามของแม่เหล็กอันนี้เข้าไป รบกวนนะครับทำให้เข็มทิศเนี่ยมีการเบนไป นะครับก็คืออาณาบริเวณนี้เรากล่าวว่ามีสนามแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมาหรือ magnetic field นะโดยรอบๆนะครับ ตัวสนามแม่เหล็กเองเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีขนาดและก็มีทิศทางทิศทางก็คือพุ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ก็คืออย่างรูปนี้ครับนะ พวกนี้คือตัวแทนของเข็มทิศ นะครับอันนี้เป็นตัวแทนของเข็มทิศก็คือมันจะวางตัวในแนวเหมือนกับเป็นเส้นนะครับก็คือเส้นที่ พุ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้อันนี้คือทิศของสนามแม่เหล็กนะฮะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ก็คือเราใช้ว่า ความเข้มสนามแม่เหล็กก็คือ B นะครับอันนี้เป็นเวกเตอร์นะครับ สนามแม่เหล็กเป็นปริมาณเวกเตอร์มีขนาดมีทิศทางนะครับจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้นะฮะก็คือตามรูปนี้นะครับ มันกระทำต่อใคร มันไม่ใช่กระทำต่อทุกสาร
ครับ
แต่มันจะเลือกกระทำเฉพาะสิ่งที่เป็นสารแม่เหล็กนะฮะหรือเราเรียกว่า magnetic substance ซึ่งเรามีก็คือมีเหล็กครับมีนิกเกิลมีโคบอลต์นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องนะที่ต้องรีวิวนะครับและเมื่อวัตถุถูกแรงกระทำก็คือจะก็คือเอาสารแม่เหล็กเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆตัวแม่เหล็กมันก็ทำให้เกิดแรงแม่เหล็กขึ้นมาอย่างเช่นอันนี้ครับ คุณครูเพลงชาติดูมีเหรียญนะฮะ
ครับ
หลากหลายมูลค่าแต่ว่า ถามว่าเหรียญเหล่านี้ แม่เหล็กดูดได้ไหมนะฮะ
อ่า เหรียญ
เลือกดูดบางชิ้นบางเหรียญ
เหรียญ จากที่เท่าที่ผมเหรียญห้าไม่ไม่ขึ้นเหรียญสิบไม่ขึ้น
นะครับ บางเหรียญนะครับ ฮะไม่ชอบเหรียญห้าไม่ชอบเหรียญสิบนะครับไม่ชอบเหรียญสองแม้กระทั่งเหรียญบาทสองอันนี้เขาก็ไม่ชอบนะฮะ
ครับ
นะครับ เนี่ยนะฮะก็คือมีบางรุ่นเท่านั้นที่ มีส่วนผสมของสารแม่เหล็กนะครับก็ดึงได้นะครับอันนี้คือลักษณะของ อ่าตัว แรงแม่เหล็กนะครับที่เราทบทวนนิดหน่อยนะครับให้กับนักเรียนนะครับ ทีนี้ ต่อไปครับมาเรื่องราวของเรา เรื่องราวของเราก็คือเราจะศึกษานะครับ เราจะศึกษาว่าจากกิจกรรม สองจุดหนึ่ง เนี่ยครับ สนามแม่เหล็กจากลวดตัวนำ นะนี่ลวดตัวนำตัวนำที่เป็นเส้นตรงนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คือหาทิศนะฮะหาทิศของสนามแม่เหล็กที่เกิดจากเส้นลวดตัวนำมีกระแสไฟฟ้าผ่านนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงเรื่องนี้นะครับก็มีเข็มทิศนะครับเข็มทิศอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับใช้ในการบอกทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็มามีเส้นลวดนะฮะเส้นลวดนี้คือเส้นลวดอลูมิเนียมนะครับก็คือปักอยู่บนกระดาษนะครับมีหม้อแปลงนะครับมีหม้อแปลง มีตัวสำคัญก็คือตัวความต้านทานประมาณหนึ่งโอห์มนะครับเพราะว่าถ้าเราต่อนะฮะถ้าเราต่อสายไฟจากหม้อแปลงเนี่ยประมาณห้าโวลต์เข้าที่ตัวเส้นลวดโดยตรงเส้นลวดมีความต้านทานเกือบเกือบเป็นศูนย์นะครับเป็นตัวนำนะครับก็จะทำให้ลุกไหม้ได้นะครับความร้อนมันจะมากนะครับ
ต้องระวังเรื่องนี้
ต้องระวังเรื่องนี้มากๆครับในการทดลอง วิธีการก็คือถ้าเรา ป้อน ขั้วบวกเข้าไปด้านล่างสีแดงนะครับแล้วก็ ข้างบนเป็นสีดำ อย่างนี้แสดงว่ากระแสไฟฟ้าผ่านจากด้านล่างขึ้นข้างบนของเส้นลวดมีทิศขึ้นกระแสขึ้นนะครับขึ้นไป เวลาเราป้อนแล้วเราจะเอา ตัวเข็มทิศเนี่ยไปวางไว้ข้างบนก่อนนะครับนะเพื่อที่จะดูว่า ทิศของสนามแม่เหล็กเนี่ยไปทางไหน นะฮะทิศทางไปทางไรนะครับนะฮะทิศทางเดียวกันหรือวนหรืออย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูจาก วี ที อาร์ ครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ศึกษาสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากเส้นลวดตัวนำนะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้านำแม่เหล็กนะครับเข้าใกล้เข็มทิศอย่างนี้ครับ เห็นว่าเข็มทิศเนี่ยมันก็จะมีการเบนนะตัวเข็มนะครับไปตามทิศของสนามแม่เหล็กปกติของเข็มทิศเนี่ยจะวางตัวในแนวเหนือใต้นะฮะ เราเอาข้อมูลตรงนี้ครับ มาดูชุดนี้ของเราก็คือ ชุดนี้จะมีเข็มทิศชุดหนึ่งนะครับวางอยู่รอบๆลวดตัวนำ ตอนนี้ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเส้นลวดนะครับ เข็มทิศทุกอันนะครับก็ชี้ไปทางขั้วเหนือของตัวเองก็คือไปทางทิศนี้นะครับนะในแนวเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้น เราก็มีชุดของ supply กระแสไฟฟ้าเข้าไปที่ตัวเส้นลวดนะครับก็จะมีหม้อแปลงโวลต์ต่ำ ชุดนี้ สองเส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นที่ป้อนจาก เอ ซี ซึ่งขณะนี้ก็คือ เอ ซี ก็กระแสสลับนะครับแปดโวลต์นะครับป้อนเข้ามาในซีกของ Input ที่เป็น ดี ซี นะครับชุดนี้ นะครับก็คือป้อนเข้ามาเสร็จออกมาเป็น ดี ซี ก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับแล้วเราก็เอามาใช้กับเส้นลวด มีตัวช่วยก็คือตัวแอมมิเตอร์ต่ออนุกรมกับวงจรนี้อยู่เพื่อที่จะ ดูว่ากระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ ตัวสำคัญที่สุดของวงจรนี้คือตัว ความต้านทานตัวนี้ครับ ความต้านทานตัวนี้คือ ประมาณหนึ่งโอห์มนะครับ ถ้าเราไม่ต่อความต้านทานอนุกรมเข้าไปกับชุดนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื่องจากกระแสมันเยอะมากนะครับ มันทำให้ระบบเนี่ยร้อนแล้วก็อาจจะมีไฟไหม้บางช่วงได้นะฮะสายไฟหรือที่จุดอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะครับก็คือตัวความต้านทานตัวนี้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะเปิดสวิตช์นะครับ เห็นว่าทันทีที่เปิดสวิตช์นะครับ ตัวเข็มทิศเนี่ยจะมีการเบน เบนไปในทิศของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบๆของเส้นลวดนะครับ ขณะนี้มิเตอร์ของเราเนี่ยบอกกระแสนะครับประมาณ ห้าจุดสี่ นะครับ ห้าจุดสี่ แอมป์นะครับ ห้าจุดสี่ แอมป์ นะครับ ทีนี้ถ้าเราเริ่มต้นก็คือศูนย์ตัวนี้ก่อน นะจะเห็นว่าเข็มทิศทุกอันเนี่ยเบนไปในแนวเหนือใต้อันเดิมนะครับก็คืออยู่ในแนวนี้ นะครับ ขณะนี้เราใส่กระแสไฟฟ้าให้กับเส้นลวดก็คือเส้นสีแดงนี้คือขั้วบวก เส้นสีดำนี้ข้างล่างเป็นขั้วลบนะครับกระแสไฟฟ้ามีทิศทางก็คือ ไปในทิศลงอย่างนี้นะครับกระแสไฟฟ้าลง เวลาเราศึกษาทิศของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบๆเส้นลวดนี้ครับก็คือให้กำเส้นลวด ให้กำเส้นลวดในลักษณะที่นิ้วโป้งนะหรือว่านิ้วหัวแม่มือเนี่ย ชี้ไปตามทิศของกระแสนะครับแล้วสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นรอบๆเนี่ยก็คือจะวนทิศทางก็คือวนไปตามทิศของนิ้วทั้งสี่นี่นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับ นะอันนี้คือเราลองวนดูนะครับอันนี้คือการทิศของการศึกษาทิศของสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบๆถ้าระยะห่างออกไปนะครับ ระยะห่างออกไป ความเข้มสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นก็จะน้อยลงไปด้วยนะฮะก็คือขึ้นอยู่กับระยะห่างจากเส้นลวดนะครับ เมื่อใช้ศึกษาด้วยเข็มทิศเนี่ย ก็จะบอกได้ทั้ง ทิศทางด้วยแล้วขนาดด้วยคือการเบนนะครับ ยังมีอีกตัวช่วยหนึ่งที่ใช้ในการศึกษาสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเส้นลวดตัวนำก็คือ ผงเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าโรยผงเหล็กลงไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ กิจกรรมนี้ก็คือเป็นการศึกษา สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากเส้นลวดตัวนำนี้นะครับว่าบริเวณไหนที่มีความเข้มสนามแม่เหล็กผ่านและแนวทางไปยังไงหรือแนวเส้นไปยังไงนะครับโดยใช้ผงเหล็กนะครับผงเหล็กก็คือเราจะโรยเมื่อกี้โรยไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็คือมาเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อให้ เห็นแนวเส้น แต่ผงเหล็กจะบอกทิศทางไม่ได้นะครับนะฮะ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรา จะเห็นว่าการเกาะตัวของผงเหล็กนะครับ เป็นไปตามแนวเส้นที่มี สนามแม่เหล็ก นะครับ เนื่องจากว่าไม่ใช่เข็มทิศนะครับจะบอกทิศทางไม่ได้แต่บอกได้ว่าบริเวณไหนนะครับแนวเส้นเป็นยังไงก็คือเป็นวงนะครับอันนั้นคือแนวทางของเส้นแรงแม่เหล็กที่อยู่รอบๆเส้นลวดตัวนำครับนะครับอันนี้คือการศึกษา ความเข้มและก็เส้นแรงแม่เหล็กนะครับจากตัวผงเหล็กครับ จากวิทยาที่นักเรียนชมไปนะครับจะเห็นว่าตัว ผงเหล็กผงเหล็กเนี่ยมันจะบอกว่าบริเวณไหนที่มีสนามแม่เหล็กนะรอบๆตัวเส้นลวดตัวนี้นะครับแต่บอกทิศทางไม่ได้ แนวการเบนของเข็มทิศครับจะบอกว่าลักษณะการวนของสนามแม่เหล็กวนยังไงซึ่งเวลาเราใช้ กดมือขวาเราใช้กดมือขวาในการหาทิศทาง ก็คือเราจะกำเส้นลวดเนี่ยครับอย่างกรณีนี้ก็คือกระแสไฟฟ้าขึ้นไปนะครับผ่านขึ้นไปเราก็กำเส้นลวดในลักษณะที่อย่างนี้ครับเรากำเส้นลวดนะครับให้นิ้วโป้งชี้ไปตามทิศทางการไหลของกระแสหรือการผ่านของกระแสนะครับนิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งนี่ครับแล้วนิ้วทั้งสี่เนี่ยครับก็จะวนวนในทิศของ สนามแม่เหล็กครับนั่นคือทิศของสนามแม่เหล็กตามจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากเส้นลวดตัวนำจากเส้นตรงเนี่ยครับขดลวดมาเป็นรูปอย่างอันนี้ก็คือโซลินอยด์ครับนะอันนี้คือโซลินอยด์คล้ายๆสปริงนะครับแล้วก็มีเป็นวงกลมนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับเรามาดูว่าลักษณะของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรครับจากวิทยาครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นการศึกษาสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งป้อนเข้าไปที่ขดลวดหลากหลายรูปแบบอย่างนี้คือขดลวดกลมก็คือพันหลายรอบนะครับเป็นชุดกลมอันนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้เป็นลักษณะโซลินอยด์ก็คือเป็นเกลียวนะครับ ทีนี้ชุดแรกนะครับเรามา ศึกษาตัวนี้กลมก่อนนะครับก็คือพันพันให้กลมนะครับ มีเข็มทิศวางไว้ล้อมล้อมรอบนะครับ เห็นว่าเข็มทิศทุกอันเนี่ยชี้ไปทางขั้วเหนือก็คือตัวเหนือเนี่ยชี้ไปทางขั้วเหนือขั้วเหนือใต้นะครับบริเวณนี้นะครับตอนที่ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ พอเราปล่อยให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนทิศนะฮะ ลักษณะของการเปลี่ยนทิศเนี่ยก็คือเราศึกษาได้ ทีละส่วนก็ได้หรือรวมทีเดียวก็ได้นะครับทีละส่วนก็แปลว่า ถ้าเราปล่อยให้กระแสไฟฟ้านะฮะเข้ามาทางนี้นะครับเข้ามาทาง ตัวสายสีแดงนะครับก็คือเข้ามาทางซีกนี้นะครับแล้วก็ไหล วนรอบอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็ออกมาที่ขั้วหรือสายสีดำนะครับก็แสดงว่าตัวขดลวดกลมเนี่ยมีกระแสไฟฟ้าไหลอย่างนี้ครับนะฮะ ถ้าเราจับทีละส่วนอย่างเช่นตรงนี้ครับเราจับให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลตามทิศของนิ้วโป้งนะครับ ตามทิศนี้ไอ้ตัวสนามแม่เหล็กบริเวณนี้ก็คือจะวนรอบวนรอบตัวขดเนี่ยครับ วน ก็ทำให้ตัวเข็มทิศเนี่ยมีทิศทางวนไปตามทิศของสนามแม่เหล็ก หรือถ้ารวมก็คือเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้ารวมแล้วมันไหลอย่างนี้นะครับในทิศนี้เราก็กำนะครับกำไอ้ตัวเนี้ยออกมาลักษณะที่ให้นิ้วทั้งสี่เนี่ยวนไปตามทิศการวนของกระแสและตัวนี้ก็คือตัวสนามรวมนะครับก็คือมันจะมีทิศทางไปอย่างนี้นะครับนะฮะแล้วก็วนรอบนะครับลองดูนะครับ นะครับอันนี้คือทิศของ สนามแม่เหล็กล้อมรอบของตัวเส้นลวดนะครับ เรามาลองเปลี่ยนจากขดลวดที่พันกลมนี่ครับมาเป็นอีกชุดหนึ่งก็คือ ชุดที่เป็นพันไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็ศึกษาแบบเดียวกันนะครับก็คือ นะลักษณะของการหาทิศแบบเดียวกันนะครับก็จะเห็นว่าพอเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปทางซีกนี้นะครับนะ ด้านล่างนี้เราจะมีขดลวดอยู่นะครับก็ออกมานะครับ แล้วเราเปิด ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเข้ามาทางซีกนี้นะครับอ่าซีกนี้นะครับออกมาอย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเข็มทิศชี้ว่าขั้วเหนือไปฝั่งนี้ครับขั้วเหนือไปฝั่งนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มาเปลี่ยนเป็นชุดสุดท้ายครับ อันนี้เป็นขดลวดคล้ายสปริงนะครับ เราเรียกโซลินอยด์นะครับ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับก็คือเป็นขดลวดคล้ายสปริงเราเรียกโซลินอยด์นะครับเราปล่อยกระแสเข้าไปนะครับ ก็คือบวกตรงนี้นะครับออกมาทางลบนะครับเพราะฉะนั้นก็คือกระแสไฟฟ้าก็คือไหลอย่างนี้นะไหลอย่างนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็คือมันจะบอกขั้วเหนือนะครับสังเกตดูอย่างนี้นะครับ ไหลเข้ามานะครับแล้วก็วนนะครับก็คือเราสามารถกำตัวสดขดลวดเนี่ยฮะให้ทิศของนิ้วทั้งสี่เนี่ยไปตามทิศของกระแสนะครับแล้วสนามแม่เหล็กก็คือตามทิศที่ นิ้วโป้งอยู่นะครับก็คืออย่างนี้ครับอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือชุดสุดท้ายครับอันนี้คือจบการศึกษานะครับสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสไฟฟ้า นะฮะที่ไหลผ่านขดลวดในรูปแบบต่างๆสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือว่าต้องมีความต้านทานตัวนี้เป็นตัวช่วยเพราะว่าระบบเนี่ยมีความต้านทานน้อยมากนะครับพอเราป้อนกระแสเข้าไปความต่างศักย์นี้เข้าไปนะครับกระแสที่เกิดขึ้นจะมากนำมาสู่ความร้อนและอาจจะทำให้ไหม้ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ครับนักเรียนเมื่อชมวิทยาแล้วสิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือการหาทิศของสนามแม่เหล็กสำหรับขดลวดรูปแบบต่างๆเหมือนกับเส้นลวดตัวนำครับก็คือสำหรับขดลวดวงกลมอันนี้นะครับถ้าเราจะหาทิศของสนามแม่เหล็กก็คือเราใช้วงกลมอันนี้ แบบเดิมก็คือถ้าเราให้กระแสไฟฟ้าผ่านในในกรณีนี้นะครับเข้ามาทางเส้นสีชมพูเนี่ยครับแล้วก็วน เราก็กำนะครับกำให้นิ้วโป้งเนี่ยฮะชี้ไปตามทิศการไหลของกระแสหรือผ่านของกระแสแล้วอันนี้คือทิศการวนของสนามแม่เหล็กก็คือวนรอบ ฝั่งนี้คือพุ่งลงแล้วก็วนขึ้นมานะครับเพื่อให้ง่ายในการมองก็คือเราสรุปการกำตาตลอดทั้งเส้นเนี่ยก็คือเราบอกว่าขอสรุปเป็นรวมก็คือการกำเนี่ยให้นิ้วทั้งสี่ครับวนไปตามทิศการวนของกระแส แล้วนิ้วโป้งนี้คือทิศของสนามแม่เหล็กที่พุ่งขึ้นมาครับ สำหรับเส้นลวด
ถ้ากลับทิศทาง
วงกลมอีกอันหนึ่งนะฮะกลับทิศกลับทิศของกระแสครับก็คือไหลเข้าสีน้ำเงินนี้ครับนะฮะก็คือฝั่งนี้คือ ถ้าเรากำโดยให้นิ้วโป้งไปชี้ไปตามทิศของกระแสครับฝั่งนี้พุ่งลงแต่ในทางกลับกันก็คือเราจะกำอย่างนี้ครับ เรากำให้นิ้วทั้งสี่เนี่ยวนไปตามทิศการวนของกระแสนะครับแล้วนิ้วโป้งพุ่งลงก็คือเป็นทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ สำหรับโซลินอยด์ครับโซลินอยด์ก็คือขดลวดนี้นะฮะขดลวดโซลินอยด์นะครับก็เหมือนกันครับ คือนำโซลินอยด์นี้มานะครับแล้วเราปล่อยกระแส ปล่อยกระแสเข้ามาจากซีกนี้นะครับ เข้ามาจากซีกนี้นะครับก็คือตามลูกศร วิธีการดูสนามแม่เหล็กก็คือกำให้นิ้วทั้งสี่ครับวนไปตามทิศการวนของกระแส ฝั่งนี้คือขั้วเหนือฝั่งนี้ขั้วเหนือนะครับฝั่งนี้คือขั้วใต้เส้นแรงแม่เหล็กก็พุ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ครับนะครับ สำหรับโซลินอยด์อันนี้ก็คือกระแส พุ่งเข้าไปตรงนี้ครับกระแสไฟฟ้าพุ่งเข้าไปนะครับก็เข้าไปเสร็จเราก็กำครับ กำให้นิ้วทั้งสี่ไปตามทิศของกระแสไฟฟ้านะครับฝั่งนี้คือขั้วเหนืออีกฝั่งขั้วใต้ครับและนี่ก็คือการหาทิศของสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดตัวนำในรูปแบบต่างๆครับ มีคำถามฝากให้นักเรียนนะครับ ไปลองถกปัญหาดูในความคิดของตัวเองว่าจากที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะครับคำถามก็คือนะครับ เส้นแรงแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้านะครับสนามแม่เหล็กจากเส้นลวดตัวนำวงกลมสี่เหลี่ยมและโซลินอยด์มีความสัมพันธ์อย่างไรกับสนามแม่เหล็กจากลวดตัวนำตรงนะครับเมื่อมีกระแสไฟฟ้าผ่านก็ลองไปย้อนดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยตอบครับและนี่คือเรื่องราวของ สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากกระแสไฟฟ้าผ่านเส้นลวดตัวนำนะครับ เราเรียกอันนี้ว่าแม่เหล็กไฟฟ้าข้อดีของแม่เหล็กไฟฟ้าคือเราสามารถกำหนดทิศได้นะครับเราสามารถกำหนดความเข้มของสนามได้นะครับแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้ครับปิดเปิดตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับอันนี้คือประโยชน์ของแม่เหล็กไฟฟ้าครับ